ตัวแทนแห่งปาฏิหาริย์ตัวแทนแห่งความตาย ตัวแทนแห่งปัญญา เยอะจริงๆนะไอ้พวกตัวแทนเนี่ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ผมจะเอาการ์ดซีรีส์หนึ่งมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับซีรีส์นั้นเนี่ยถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับจะใช้คำว่า The Agent ครับผม The Agent เนี่ยก็เรียกว่าถ้าแปลเป็นไทยนะก็คือจะเป็นแบบพวกมอนสเตอร์ตัวแทนนะครับซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยมันมีการใช้ชื่อเป็นตัวแทนแห่งสิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแทนแห่งการพิพากษา ตัวแทนแห่งความตายตัวแทนแห่งปาฏิหาริย์อะไรพวกนี้นะครับซึ่งชื่อพวกมันเนี่ยครับผมจะมีคำว่าตัวแทนต่างๆอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ชื่อของพวกมันก็คือเหมือนกับเป็นชื่อเทพในนิยายเป็นชื่อดวงดาวเมอร์คิวรีจูปิเตอร์อะไรแบบนั้นนะครับผมซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมคัดมาในคลิปนี้นะครับจะมีทั้งหมดสิบ บวกหนึ่งตัวนะครับคือไอ้พวกตัวแทนเนี่ยมีสิบตัวนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะต้องพูดถึงด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะรวมๆไปเสร็จแล้วในคลิปนี้ท่านผู้ชมก็จะได้รู้จักมอนสเตอร์กันสิบเอ็ดตัวนะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าไอ้พวกมอนสเตอร์ The Agent นะครับตัวแทนแห่งนู่นตัวแทนแห่งนี่ใช่ไหมมันก็มีโผล่มานานแล้วนะผมจำได้ว่าสมัยเด็กเนี่ยผมก็เห็นมาหลายตัวเหมือนกันนะครับแต่ในทางกลับกันก็นั่นแหละมีอีกหลายตัวนะครับที่ผมไม่รู้จักนะครับแล้วก็ได้เพิ่งรู้จักตอนที่มาทำการ์ดคลิปนี้จริงจังนะครับผมแล้วก็เชื่อว่ามีท่านผู้ชมบางคนนะครับไม่น่าจะรู้จักไม่ครบเหมือนผมนะครับเดี๋ยวเรามาวัดกันว่าเรารู้จักกันเยอะน้อยมากแค่ไหนนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปสู่เนื้อหากันได้เลยครับว่าตัวแทนแห่งนู้นตัวแทนแห่งนี้ในการ์ดยูกิโอหรือซีรีส์ The Agent จะมีตัวอะไรบ้างนะครับมาเริ่มกันที่ใบแรกก่อนเลยนะครับตัวแทนแห่งชีวิตเนปจูนครับผมตัวแทนแห่งชีวิตเนปจูนเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวลหนึ่งพลังโจมตีศูนย์ป้องกันหกร้อยครับการ์ดใบนี้นะครับมีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกันโดยแต่ละเอฟเฟกต์นั้นเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกต์แรกก่อนนะครับคือถ้าการ์ดใบนี้อยู่บนมือเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือลงสู่สุสานไปนะครับหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ The Agent หรือตัวแทนยกเว้นตัวของเนปจูนเองนะครับเลือกจากบนมือหรือจากสุสานอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้เลยครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าบน field มีการ์ดเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภามอนสเตอร์ที่เราจะอัญเชิญแบบพิเศษลงมาสามารถเป็นมอนสเตอร์ฮิลเพริออนได้นะครับซึ่งมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์นี้ของเนปจูนนะครับจะไม่สามารถใช้เป็นเครื่องสังเวยในการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบ advance ได้จนกว่าจะจบ turn หน้าของอีกฝ่ายหนึ่งครับส่วนอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับคือถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับแล้วมันถูกรีมูฟออกจากเกมไปเมื่อไหร่นะครับเราจะสามารถเอาการ์ดเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาจากใน deck หนึ่งใบเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับการ์ดใบต่อไปตัวแทนแห่งความพิศวง Earth ครับผมตัวแทนแห่งความพิศวง Earth เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวลสองพลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน แปด ร้อย การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่าเราสามารถอัญเชิญมันแบบปกติลงมาได้สำเร็จปุ๊บเราจะสามารถเอามอนสเตอร์ติดชื่อตัวแทนจากใน deck หนึ่งตัวเพิ่มขึ้นมาบนมือได้โดยต้องไม่ใช่ตัว Earth เองนะครับผมซึ่งเมื่อเราใช้งานเอฟเฟกต์นี้นะครับถ้าจังหวะนั้นเรามีเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาอยู่มอนสเตอร์ที่เราเอาเพิ่มขึ้นมาบนมือนั้น สามารถเอาเป็น Master Hyperion ได้นะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนนะครับมีพูดสองใบแล้วเนาะไอตัว Hyperion เนี่ยครับผมซีรีส์นี้เดี๋ยวผมก็ทำแยกอีกทีนึงนะบวกกับว่ามีท่านผู้ชม request มาด้วยนะครับว่าอยากให้ทำแบบมอนสเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาซึ่งก็มีหลากหลายอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็ทำตาม list ของ Hyperion เนาะแล้วก็ทำตาม request ของเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาก็ได้เช่นกันนะครับก็รอติดตามกันนะการ์ดใบต่อไปตัวแทนแห่งการสรรสร้างวีนัสครับผมตัวแทนแห่งการสรรสร้างวีนัสเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy level สามพลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกันศูนย์ครับผมการ์ดใบนี้นะครับเราสามารถจ่าย life point ห้าร้อย หลังจากนั้นเอาการ์ดที่มีชื่อว่าลูกทรงกลมศักดิ์สิทธิ์หนึ่งตัวจากใน deck หรือจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับตัวต่อไปตัวแทนแห่งการทำลายล้างวีนัสครับผมตัวแทนแห่งการทำลายล้างวีนัสเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดเผ่า fairy level สามพลังโจมตีศูนย์ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย ครับนะมีแบบนี้ด้วยนะครับผมเป็นตัวแทนแห่งการสร้างสรรค์และการทำลายล้างในตัวเดียวนะสำหรับชื่อวีนัสไออันที่เป็นตัวแทนแห่งการทำลายล้างนะครับเอฟเฟกต์ยาวกว่าเยอะเลยนะครับเอฟเฟกต์ของมันมี สอง อย่างนะครับเอฟเฟกต์แรกโดยแต่ละ turn นั้นเราสามารถใช้งานได้แค่เอฟเฟกต์ใดเอฟเฟกต์หนึ่งเท่านั้นนะครับเอฟเฟกต์แรกก่อนเลยนะครับเราสามารถเอามอนสเตอร์ที่มีชื่อว่าตัวแทนแห่งการสรรสร้างวีนัสจากสุสานของเรา remove ออกจากเกมไป หนึ่ง ตัวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราอัญเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษจากบนมือลงมาได้ด้วยครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับเราสามารถจ่าย life point ทุกๆ ห้าร้อยนะครับและทุกๆ ห้าร้อย นั้นเราจะสามารถเอามอนสเตอร์ที่มีชื่อว่าลูกทรงกลมศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสุสานหรือที่ถูก remove นะครับผมอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้ครับทุกๆ ห้าร้อย หมายความว่าสูงสุดก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเรียกไอ้ลูกทรงกลมศักดิ์สิทธิ์สามใบอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้นั่นเองครับซึ่งมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์นี้ถ้าเกิดว่ามันต้องออกจาก field ไปนะครับให้เราเอาไปไว้ใบใต้สุดของ deck เจ้าของครับการ์ดใบต่อไปตัวแทนแห่งพลังอำนาจมาสครับผมตัวแทนแห่งพลังอำนาจมาสเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy level สามพลังโจมตีป้องกันศูนย์การ์ดใบนี้นะครับมันไม่รับผลจากการ์ดเวทมนต์ใดๆเลยและถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีการ์ดเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภานะครับแล้ว life point ของเราเนี่ยเยอะกว่าของอีกฝ่ายหนึ่งนะส่วนต่างของ life point ของเราที่เยอะกว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะกลายเป็นพลังโจมตีป้องกันให้กับการ์ดใบนี้ด้วยครับการ์ดใบต่อไปตัวแทนแห่งภูมิปัญญาเมอร์คิวรีครับตัวแทนแห่งภูมิปัญญาเมอร์คิวรีเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy level สี่พลังโจมตีศูนย์ป้องกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือในช่วง end phase ของ turn อีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน Monster Zone แล้วการ์ดบนมือของเราเป็นศูนย์ใน Standby Phase หน้าของ turn เราเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบครับเอฟเฟกต์มันดูอ้อมค้อมนิดนึงนะแทนที่จะบอกว่า draw phase จั่วการ์ดได้สองใบไปเลยเนาะเพราะมันบอกว่าตอน end phase ของอีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหม end phase ของอีกฝ่ายหนึ่งจบปั๊บมา turn เราเป็น draw phase ก่อนพอ draw phase เราจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วมีเอฟเฟกต์ผูกไว้เมื่อกี้นะครับว่าการ์ดบนมือเราเป็นศูนย์ตอนอีกฝ่ายจบ turn ใช่ไหม standby phase เราก็จั่วการ์ดอีกหนึ่งใบนั่นเองครับสรุปว่าใน turn ต่อไปการ์ดบนมือของเราก็จะกลายเป็นสองใบนั่นเองครับแม่ไม่รู้เขียนเอฟเฟกต์ให้งงทำไมหรือผมคิดมากเกินไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ การ์ดใบต่อไปตัวแทนแห่งปาฏิหาริย์จูปิเตอร์ครับ ตัวแทนแห่งปาฏิหาริย์จูปิเตอร์เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวลสี่ พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน ครับ การ์ดใบนี้นะครับมีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกัน เอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับเราสามารถ remove monster ติดชื่อตัวแทนจากในสุสานของเราหนึ่งตัวออกนอกเกมไป หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์เผ่า fairy ธาตุแสงหนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเรานะครับและทีนี้เนี่ยพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่เราเลือกไว้ครับจะเพิ่มขึ้น แปดร้อย ไปจนกว่าจะจบ turn นะ ส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับ turn ละครั้งเราสามารถทิ้งมอนสเตอร์เผ่า fairy ที่อยู่บนมือของเราหนึ่งตัว แล้วเลือกมอนสเตอร์เผ่า fairy ธาตุแสงที่ถูกรีมูฟออกจากเกมของเราอยู่ตอนนั้นนะครับผมเอามอนสเตอร์ที่ถูกรีมูฟตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ โดยเอฟเฟกต์นี้นะครับสามารถใช้งานได้ตอนที่บน field ของเรามีเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาอยู่นั่นเองครับการ์ดใบต่อไปตัวแทนแห่งความตายยูเรนัสครับผมตัวแทนแห่งความตายยูเรนัสเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดเผ่า fairy เลเวลห้าพลังโจมตี สองพันสองร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์มีอยู่สองอย่างครับเอฟเฟกต์แรกถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาอยู่เราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับและเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือ turn ละครั้งใช้งานได้ตอน main phase นะนั่นก็คือเลือกมอนสเตอร์ตัวแทนหนึ่งตัวจากใน deck ส่งลงไปสุสานครับแล้วก็เลเวลของการ์ดใบนี้จะกลายเป็นเลเวลเดียวกับมอนสเตอร์ที่เราส่งลงไปครับผมการ์ดใบต่อไปตัวแทนแห่งการพิพากษาแซเทิร์นตัวแทนแห่งการพิพากษาแซเทิร์นเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวลหกพลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ป้องกันศูนย์การ์ดใบนี้นะครับผมเราสามารถ release มันแล้วมอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายตามส่วนต่าง life point ของเราและอีกฝ่ายหนึ่งณเวลานั้นได้โดยใช้ได้ตอนที่ life point ของเราเนี่ยเยอะกว่าของอีกฝ่ายหนึ่งเท่านั้นนะครับคือเป็นการสร้างความต่างชั้นของ life point มากยิ่งขึ้นไปอีกนะคือแบบ life point เราเยอะกว่าอีกฝ่ายหนึ่งแล้วเนี่ยเรายังสามารถมอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยครับโดยเอฟเฟกต์นี้สามารถใช้ได้ตอนที่บน field ของเรามีเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาอยู่เท่านั้นและใน turn ที่เราใช้งานเอฟเฟกต์นี้ turn นั้นเราก็จะไม่สามารถเข้า Battle Phase ได้นั่นเองครับตัวต่อไปเป็น Monster Link นะครับผมการ์ดใบนี้คือผู้โคจรรอบตัวแทน Moon ครับผมผู้โคจรรอบตัวแทน Moon เป็น Monster Link ธาตุแสงเผ่า fairy Link สองพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ครับวิธีการอัญเชิญมันนะครับคือให้เราใช้มอนสเตอร์เผ่า fairy สองตัวนะครับถึงจะอัญเชิญมันลงมาได้นะเอฟเฟกต์มีอยู่สองอย่างโดยเอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์ของ Moon นั้นสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกต์แรกก่อนนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลิงก์ลงมาได้สำเร็จปุ๊บเราสามารถเอาการ์ดที่มีชื่อว่าเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาหรือเป็นการ์ดที่มีคำว่าเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาเขียนอยู่ใน text card นะครับเลือกการ์ดใบนั้นหนึ่งใบจากใน deck ส่งลงไปสุสานหลังจากนั้นถ้าบน field หรือในสุสานของเรามีการ์ดเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาอยู่เราจะสามารถเอาตัวแทนแห่งความพิศวงเอิร์ธหนึ่งตัวจากใน deck หรือจากสุสานเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับและเอฟเฟกต์ที่สองของมันนะครับคือเราสามารถ release monster เผ่า fairy หนึ่งตัวจากบน field ของเราแล้วก็เลือกการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งใบทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปได้ครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสิบการ์ดที่เป็นตัวแทนนะครับผมอ่ะทีนี้มันมีการ์ดที่ผมอยากแถมให้นะครับผมคือที่จริงเนี่ยไอตัวนี้ก็นับว่าเป็นตัวแทนได้เช่นกันนะครับเพราะอะไรเนี่ยเหรอมาดูกันครับตัวนี้คือผู้ปกครองแห่งปรโลกพลูโตครับผม ผู้ปกครองแห่งปรโลกพลูโตเป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุมืดเผ่า fairy level ห้า พลังโจมตี สองพันสามร้อย ป้องกันศูนย์นะครับผมมันเป็นผู้ปกครองแล้วทำไมมันถึงมากลายเป็นการ์ดตัวแทนได้ล่ะครับผมเพราะว่าการ์ดของมันนะครับเขียนไว้ว่าตามกฎของเกมแล้วการ์ดใบนี้ให้นับเป็นการ์ดตัวแทน คือที่จริงมันตั้งชื่อว่าตัวแทนแห่งปรภพตัวแทนแห่งปรโลกอะไรพวกนี้ก็จบแล้วนะครับแม่ต้องเขียนเอฟเฟกต์นี้ให้มันว้าวุ่นนะ โดยตัวของพลูโตนะครับอย่างแรกคือมันเป็นมอนสเตอร์ synchro ใช่ไหมแล้วมันก็เป็นมอนสเตอร์ tuner ด้วยนะเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ได้โดยการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไป การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันมีอยู่ สอง อย่างนะครับโดยเอฟเฟกต์แรกก่อนเลยครับคือ turn ละครั้งเราสามารถ remove monster จากในสุสานของเรา หนึ่ง ตัว หลังจากนั้นเนี่ยเลือกการ์ดมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ที่อยู่บน field อีก หนึ่ง ตัวด้วยนะครับมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ที่เราเลือกจะต้องถูกเปลี่ยนเป็นสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกัน แล้วก็ถ้าในสุสานของเรามีเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาอยู่ เราจะสามารถใช้งานเอฟเฟกต์นี้ของพลูโตได้ใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับนั่นแหละก็ขอให้มีมอนสเตอร์ที่จะรีมูฟเพื่อใช้งานเอฟเฟกต์ก็เป็นพอแล้วนะ ส่วนเอฟเฟกต์ที่ สอง ของมันนะครับคือเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานนะแล้วก็เอาการ์ดเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาจากใน deck หรือจากสุสานหนึ่งใบเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับผมนี่ก็จะเป็นเรียกว่า สิบเอ็ด ตัวนะครับ สิบเอ็ด มอนสเตอร์ที่เป็นพวกตัวแทนต่างๆนานานะครับคืออ่าไหนๆก็ไหนๆขอแถมให้อีกตัวหนึ่งได้ไหมนะครับตัวนี้คือลูกทรงกลมศักดิ์สิทธิ์ครับผมลูกทรงกลมศักดิ์สิทธิ์เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุแสงเผ่า fairy level สอง พลังโจมตี ห้าร้อย ป้องกัน ห้าร้อย การ์ดใบนี้นะครับมันเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาแต่ว่ามันอยู่ในเอฟเฟกต์ของวีนัสนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอพูดถึงเลยละกันนะครับการ์ดใบนี้นะครับมันมีคำอธิบายว่ามันเป็นลูกแก้วที่เป็นตัวแทนของวิญญาณของพวกมอนสเตอร์ fairy ทั้งหลายนะครับซึ่งผู้ใดก็ตามที่สามารถเห็นความงามของลูกแก้วนี้ได้อย่างแท้จริง ผู้นั้นจะสามารถปรารถนาสิ่งใดแล้วได้สิ่งนั้นด้วยครับเพราะฉะนั้นผมเห็นความงามในการ์ดใบนี้แล้วผมขอปรารถนาให้คลิปนี้มีคนดูเยอะๆนะแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมติดตามช่องหมูเก่งไปนานๆนะครับผม <laughs> วนมาเรื่องนี้ได้ไงก็ไม่รู้นะครับก็ตามนั้นครับผมทั้งหมดนี้เป็นการ์ดสิบสองใบนะครับที่เป็นการ์ดเกี่ยวข้องกับพวกตัวแทนต่างๆนานานะแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับมันยังมีการ์ดซีรีส์บางอันที่ถูกพูดถึงในของพวกการ์ดตัวแทนเหล่านี้ด้วยนะครับบวกกับว่ามีเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาที่ผมเคยทำคลิปแล้วก็พูดถึงมาหลายคลิปแล้วเช่นกันนะครับเดี๋ยววันหนึ่งก็คงได้รวมนะว่าการ์ดใบใดที่มีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับพวกเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาบ้างนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับ Monster The Agent ก่อนนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเคยใช้การ์ดใบไหนไหมหรือแบบเออเนี่ยที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นคลิปว่าท่านผู้ชมรู้จักอยู่แล้วกี่ใบก่อนดูคลิปนี้ก็มาแชร์กันได้นะครับถ้าเป็นผมนะเมื่อก่อนผมรู้จัก Mars Venus แล้วก็ Mercury แค่สามตัวครับผมเออแล้วก็ได้รู้ว่ามีอื่นๆอีกหลายตัวเลยนะครับในคลิปนี้นั่นเองนะยังไงผมก็รอความคิดเห็นท่านผู้ชมอยู่นะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ครับถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ